ไอกินข้าว ไอกินข้าว
รู้แล้ว
รู้แล้วอะรู้อะไรฮะ
แม่รู้เรื่องบล็อกเชนไหม
อะไร
แล้วควอนตัมคอมพิวเตอร์ บล็อกเชนคือรูปแบบการเก็บข้อมูลแบบหนึ่งของระบบที่ไม่มีศูนย์กลาง ส่วนควอนตัมคอมพิวเตอร์เป็นเทคโนโลยีที่ใช้อะตอมแทนการคำนวณทรานซิสเตอร์แบบเดิม คอมพิวเตอร์ปกติใช้เวลาในการถอดรหัสถึง หนึ่งพัน ปี แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์ใช้เวลาแค่สามนาทีซึ่งเร็วกว่าร้อยล้านเท่า แล้ว ไอ โอ ที อะ Digital Twin Algorithm
ไม่รู้ ฉันรู้แค่ว่าฉันต้องทำงาน หาเงิน ซื้อข้าว รู้ก็ว่าแกแพ้นม รู้แค่ว่าตอนสองเดือนแกเป็นลมชัก รู้แค่ว่าเวลาฟ้าร้อง ตัวแกจะเกร็ง แกจะหายใจไม่ออก ฉันรู้แค่ว่าฉันต้องทำงานให้หนัก หาเงินให้ได้เยอะๆ ลูกฉัน จะต้องได้เรียนสูงๆ ฉันรู้แค่นี้ กินข้าวได้ยัง
ก็ก้างมันเยอะอะแม่
ไทยประกันชีวิต